ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีกำลังเป๋ จับโฟฟาน่าเปิดตัวคุมเกมรับ เวสต์แฮมส่งปาเกต้าลงบูสิงห์บลูเชลซีเพิ่งปราชัยอีกนัดกลางสัปดาห์เกมรับจอประเดิมเวสลี่ย์ โฟฟาน่าที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ เปิดถิ่นดวลขุนค้อนเวสต์แฮมที่ฟอร์มเริ่มกระเตื้อง ลูคัส ปาเกต้าทำหน้าที่คุมแดนกลางในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ หก คืนวันเสาร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ หก วันเสาร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชลซีปะทะเวสต์แฮมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสอง สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซี โธมัส ทูเคิ่ลพาสิงโตน้ำเงินครามแพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อสอง ที่เซนต์แมรี่ ทำให้หล่นมาอันดับที่ เก้า โดยแพ้ไปแล้ว สอง นัดแล้ว เวสลี่ย์ โฟฟาน่าปราการหลังตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาจากเลสเตอร์ จะออกสตาร์ตตัวจริงเกมนี้เลย ขณะที่ติโก้ซินวาต้องหลีกทางไปพักบ้าง แดนกลางยังไม่มีเอ็นโกโลกองเต้ที่เจ็บ ส่วนทั้งรูเบน ลอฟตัส-ชีค ขณะที่มาเตโอโคซิตก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อย ทูเคิลจะใช้ไคฮาแวส ราฮิม สเตอร์ลิง และฮาคิม ซิเยกเป็น สาม ตัวรุกในเกมนี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ด เดวิด มอยกุนซือขุนค้อนพาทีมเก็บ หนึ่ง แต้มในนัดล่าสุดด้วยการไล่ตีเสมอสเปอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ที่ลอนดอนสเตเดียม นี่เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกนัดของพวกเขา ลูคัส ปาเกต้าที่เพิ่งได้มาใหม่เป็นสถิติสโมสรน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง เครกดอสันกับเบนจอห์นสัน สองปรากหลังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ มีโอกาสพลาดการลงสนามด้วยกันทั้งคู่ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี สี่ สาม สาม เอดูอาร์ เมนดี้ ริส เจมส์ เวสลี่ย์ โฟฟาน่า คาลิดู คูลิบาลี มาร์ค คูคูเรยา คอนเนอร์ กาลาเกอร์ จอร์จินโญ่ เมสัน เมาท์ ฮาคิม เซียก ราฮีม สเตอร์ลิง ไค ฮาแวร์ตซ์ เวสต์แฮม สาม ห้า สอง ลูคัส ฟาเบียนสกี้ เคิร์ส ซูมา ธิโล เคลเลอร์ อารอน เครสเวล วลาดิเมียร์ คูฟาว ลูคัส ปาเกตา เดแคลน์ ไรซ์ โธมัส ซูเช็ค เอเมอร์สัน - จาร์ร็อด โบเว่น มิคาอิล อันโตนิโอ ผู้ตัดสินแอนดี้ แมดลี บิ๊กแมตช์น่าดู ห้า ประเด็นร้อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ หก สุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกเข้าสู่แมตช์เดย์ที่ หก อาร์เซนอลยังเป็นทีมเดียวที่คว้าชัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ สอง ทีมเมืองแมนเชสเตอร์ทำผลงานร้อนแรงต่อเนื่อง ซึ่งในสกู๊ปนี้จะพาแฟนๆไปดูว่าเกมไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง เอเวอร์ตันปะทะลิเวอร์พูล ในที่สุดแฟรงค์แลมพาร์ดก็มีตัวเลือกกองหน้าตัวเป้าให้ใช้งานได้จริงๆ หลังผ่านไป หก นัดทุกรายการ กุนซือหนุ่มต้องเอาคนโน้นคนนี้มายืนเป็นหัวหอก นิวโมเปคือแข้งที่แลมต้องการตรงพื้นที่นั้น และเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้มีสิทธิ์ที่ดาวเตะเลือดเฟรนช์จะลงสนามปะทะลิเวอร์พูล สถานการณ์ทอฟฟี่สีน้ำเงินยังไร้ชัยในลีกทำให้เก้าอี้กุนซือของแลมพาร์ดปะทุร้อนขึ้นมา ยิ่งเกมนี้ต้องรับมือหงแดงของเจเกนคล็อปที่กวาดชัยในลีกติดกัน สอง นัด ขณะเดียวกันนายใหญ่เลือดดอยช์ได้ดาวินนูนเยสเข้ามาเป็นตัวเลือกแดนหน้าหลังกักแบนสามนัด น่าสนใจว่าหลังต้องอัดอั้นดูเพื่อนๆลงแข่ง ดาวยิงอุรุกวัยจะไถ่โทษด้วยการเบิกสกอร์ได้หรือไม่ เชลซีปะทะเวสต์แฮม เชลซีพึ่งจำนวนต่อเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ พวกเขาพาตัวเองสู่ความปราชัยทั้งที่เป็นฝ่ายออกนำไปก่อน นักเตะหลายคนไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดี ซึ่งมีแค่ติอาโก้ ซิลวาเท่านั้นที่พอจะฝากความหวังไว้ได้บ้าง โธมัส ทูเคิลทราบดีว่าเขาต้องแก้ไขปัญหาตรงพื้นที่แดนหน้า จึงทำให้ทีมดึงปีแอร์เอมริกโอบามยองเข้ามา ขณะที่เดวิดมอยกุนซือขุนค้อนคาดหวังว่าจะให้ลูกทีมรักษาผลงานดีในเกมก่อน ที่สามารถแบ่งแต้มท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อมาสู้กับสิงห์บลูในศึกลอนดอนดาร์บี้เกมนี้ สเปอร์ปะทะฟูแลม หลังย้ายมาจากเอเวอร์ตันช่วงซัมเมอร์ ริชาร์ลิซอนกองหน้าแซมบ้าเพิ่งได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกกับไก่เดือยทองแค่ เจ็ดสิบเจ็ด นาทีเท่านั้น และท่ามกลางคำถามถึงฟอร์มซนเฮืองมินที่ดูเงียบลงไปในปีนี้ น่าสนใจว่าอันโตนิโอคอนเต้จะให้โอกาสอดีตแข้งเอเวอร์ตันในการลงเล่นตัวจริงแล้วหรือยัง ฝั่งฟูแลมของมาโกซินวาฟอร์มไม่ขี้เหร่เลย ในการกลับขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในปีนี้ และยิ่งอเล็กซานดาร์มิโตวิชฟอร์มดีมากแค่ไหน ผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับทีมมากเท่านั้น แอสตันวิลล่าปะทะแมนซิตี้ พลพรรคเรือใบสีฟ้ามุ่งหน้าสู่วิลล่าพาร์คด้วยการพกสถิติสอยตะข่ายคู่แข่ง สิบเจ็ด ลูกจาก สี่ เกมล่าสุด ขณะเดียวกันสิงห์ผงาดของสตีเวนเจอราร์ดยังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยสักเกม ความหวังเดียวของวิลล่าคือการไม่โดนปุ้ยปุ้ยยำเหมือนที่นอตติงแฮมฟอเรสต์โดนครึ่งโหล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาต้องการมีแต้มฝากแฟนบอลเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ และทำให้เก้าอี้ของเฮดโค้ชสตีวีจีเย็นลงบ้าง แมนยูปะทะอาร์เซนอลเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดมีเรื่องน่าสนใจหลายอย่าง อันโตนี่จะประเดิมสนามเกมนี้เลยไหม แล้วไอ้ปืนใหญ่จะกวาดชัยเป็นนัดที่ หก ติดต่อกันได้หรือเปล่า แมนยูไนเต็ดอยู่ในฟอร์มที่ดีคว้าชัย สาม นัดซ้อน และ สอง เกมหลังคว้าชัยแบบไม่เสียประตู ความมั่นใจนักเตะมีมากขึ้น โดยเฉพาะแนวรับคู่หูเซนเตอร์แบ็ก ราฟาเอล วาราน ลิซานโด มาร์ติเนส ส่วนอีกคนที่กลายร่างเป็นร่างทองคือสกอตต์แม็กโทมิเน มิเกลอาร์เตต้าเจอปัญหาแดนกลางเมื่อโทมัสปาเตบาดเจ็บพักยาวหลายสัปดาห์ ขณะที่โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่จะไร้ชื่อนานเป็นเดือน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ